วันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
สวัสดีครับท่านสาธุชนผู้ใคร่ธรรมทุกท่าน วันนี้ท่านทั้งหลายก็จะได้เรียนมิลินทปัญหา มิลินทปัญหา เป็นการถามตอบปัญหาระหว่าง พระเจ้ามิลินกับท่านพระนาคเสน เรื่องราวทั้งหมดนี้ มีมาหลังการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าประมาณ ห้าร้อยปี นับจากนี้ย้อนขึ้นไปก็นานโข เวลานั้น พวกกรีก ยกทัพ มาพิชิตอินเดีย ตีแคว้นปัญจาบได้ แล้วก็ตั้งผู้ปกครองรัฐ เพราะฉะนั้นผู้ปกครองแว่นแคว้นต่างๆในเวลานั้นก็ล้วนแต่เป็นพวกกรีกทั้งนั้น ทีแรกก็กษัตริย์กรีกองค์อื่นก่อนนะก่อนที่จะถึงพระเจ้าเมนานเดอร์หรือมิลิน สำหรับพระเจ้ามิลินนี้ ทรงสนใจฝักใฝ่ในลัทธิศาสนาต่างๆปรัชญาในลัทธิศาสนาใดก็ตามเท่าที่มีอยู่ในเวลานั้นปรากฏว่าพระเจ้ามิลิน เรียนรู้ได้แตกฉานหมด พร้อมทั้ง มีวาทะที่ยอดเยี่ยม โต้วาทะ กับเจ้าหมู่เจ้าคณะในลัทธิศาสนาอื่นเอาชนะเขาได้หมด พอมาศึกษาสนใจในพระพุทธศาสนา ทรงพบความลึกซึ้ง ที่ไม่ใช่ วิสัยของคนผู้มีปัญญาสามจะอย่างถึงได้ ก็ทรงทึ่งเป็นพิเศษ ตอนที่มา พบปะกับพระนาคเสนได้พูดจาปราศัยกันนั้นปรากฏว่า เวลานั้นทรงแตกฉานพระไตรปิฎกไปแล้ว เพียงแต่ว่าใจนั้นไม่เพ่งไปในอันที่จะ ทำประโยชน์ ให้สำเร็จด้วยอาศัยแบบแผนการศึกษาพระไตรปิฎกชินมากับการ ฝักใฝ่ในปรัชญาเอามาโต้ตอบกับลัทธินั้นกับคณะนั้นคณะนี้ ศาสดาคนนั้นคนนี้เจ้าหมู่คณะคนนั้นคนนี้ พอมาเจอพระนาคเสน แทนที่จะ รีบมอบตัวเป็นอาจารย์และประพฤติปฏิบัติในสำนักของท่าน นะก็ขอตอบโต้ก่อน แต่ก็ดีนะเป็นเหตุให้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมาย เราก็ได้เรียนได้รู้ และจะเห็นปัญญาที่แตกฉานของท่านพระนาคเสน ในการตอบปัญหาของพระเจ้ามิลินแต่ละปัญหา ว่าตอบได้อย่างเฉียบแหลมยิ่งนักอุปมาอุปไมยหลากหลาย ท่านที่มีปัญญา มากแสดงธรรมประกอบ ด้วยอุปมามากมายนี่เขาเรียกว่าแสดงธรรมได้วิจิตร คำว่าแสดงได้วิจิตรก็มีความหมายว่ามีอุปมาประกอบมากมายนั่นเอง ในสมัยพุทธกาล พระที่ยอดเยี่ยมทางปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะ เลิศทางแสดงธรรมวิจิตรก็คือพระกุมารกัสสป พระพระนาคเสนก็เป็นอย่างพระกุมารกัสสปนั่นแหละ ทำนองเดียวกัน ความเป็นผู้เลิศทางปัญญามีกันหลายอาการ อย่างพระปุณณมันตานีก็นับว่าเลิศทางปัญญา แต่ในทางแสดงหมวดธรรมได้มากมาย หมวดไหนที่ท่านแสดงไม่ได้ไม่มีที่จะไม่แจ่มแจ้งไม่มีใครมาถามธรรมะเรื่องอะไรเป็นอันว่าตอบได้แตกฉานไปเสียทุกเรื่อง อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นยอดทางธรรมกถึก คำว่าธรรมกถึกแปลว่า สามารถที่จะกล่าวทำได้ทุกหมวดทุกเรื่องนั่นเอง ส่วนพระมหากัจจายนะ ก็เลิศทางปัญญานะครับ แต่ของท่าน ไปทาง ขยายธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ย่อๆให้พิสดารได้ แตกเป็นร้อยในพันในคนเขาฟังได้ สมควรแก่อัตยาศัย ส่วนพระอานนท์ก็แตกฉานทางปัญญา อันนั้นสร้างพระหูสูตร สดับตรับฟังมากเรื่องอะไรที่ท่านไม่เคยฟังเป็นอันว่าไม่มี ฟังแล้วก็จำได้ทุกบททุกตอนทุกพยัญชนะไปเลยทีเดียว ในบรรดาท่านที่มีความสามารถสันทัดจัดเจน ด้านต่างๆเช่นว่าแสดงธรรมได้วิจิตรอย่างนี้เป็นต้น ปรากฏว่า ทั้งหมดนั้นรวมอยู่ในบุคคลเดียวคือท่านพระสารีบุตร เพราะฉะนั้นแทนที่พระพุทธเจ้าจะตรัส ว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นยอดทางปัญญาเฉยๆ กลับตรัสว่าในบรรดาภิกษุผู้มีปัญญามากพระสารีบุตรนี้เป็นยอด <laughs> เป็นอย่างนี้อีกทีนึง แสดงธรรมได้วิจิตรก็ได้ หมวดทำอะไรที่ที่ท่านรู้มาที่ท่าน แจกแสดงได้มากมายนะท่านก็สามารถทำได้ อย่างคัมภีร์ นิเทศมหานิเทศจุลนิเทศปฏิสัมภิทามรรค นะเล่มหนาเปอะศึกษากันลำบากเหลือเกินนั่นเป็นกรรมของพระสารีบุตรท่านโดยเฉพาะ ได้ทั้งนั้น สำหรับพระท่านพระนาคเสนนี่เด่นทางแสดงธรรมได้วิจิตรนะครับ มีอุปมาเยอะแยะมากมายประกอบ ในการ แก้ปัญหาของท่าน ทีนี้ที่ว่ามาเนี่ยนะครับมาถึงสุปิณปัญหา ปัญหาเกี่ยวกับความฝัน ในคราวที่แล้วยกอรรถกถาพระวินัยมาท่านบอกว่าความฝันน่ะมีสี่อย่าง คือธาตุโขภะ ความกำเริบแห่งธาตุอนุภูตะปุปปโต ธาตุโขปโตเพราะความกำเริบแห่งธาตุหนึ่งอนุปุตะปุปปโตเพราะอารมณ์ที่เคยเสวยหนึ่งเทวโตปสังหารโตเพราะเทวดาน้อมน้าวใจหนึ่งบุพพนิมิตโตเพราะเป็นบุพพนิมิตหนึ่ง ทราบไหมอย่างพวกเราเนี่ยส่วนมากจะฝันเพราะเหตุอะไร เออ <laughs> กินมากก็ธาตุกำเริบ อากาศเปลี่ยนแปลงเดียวเย็นเดียวร้อนก็เป็นเหตุให้ฝันได้ ใครอยากฝันว่าเหาะได้สบายเลยเปิดพัดลมเป่าตัวสิครับ แม่ฝันว่าเหาะแหวกอากาศไปเลยโต้ลมไป <laughs> อย่างนี้ สงเคราะห์กระแทกกับเลิกทางนั้นนะครับ ได้ว่ามาตามลำดับ ท่านพระนาคเสนท่านบอกว่า ความฝันที่จะเป็นจริงได้อย่างก็มีอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ คือบุพพนิมิตโต ฝันเพราะเป็นบุพพนิมิต นอกนั้นไม่จริง ดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนบุคคลใดฝันเพราะเป็นบุพนิมิตจิตของบุคคลนั้นไปค้นหานิมิตนั้นเองหรือว่านิมิตนั้นมาถึงครองแห่งจิตของเขาแล้ว นิมิตในที่นี้ก็คืออารมณ์ของความฝันนั่นแหละ ที่เป็นเหตุ หมายได้ ล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น แต่หากว่าอารมณ์ นี้ไม่ปรากฏก็ไม่อาจจะหมายได้ นักทำนายทายทักไม่อาจจะหมายได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาก็เลยเรียกซะว่านิมิต ทีนี้บังเอิญว่าความฝันนี้มีก่อนแล้วไอ้เรื่องจริงตามมาในภายหลัง ก็น่าสงสัยว่าจิตของคนที่ฝันไปค้นหานิมิตนั้น ก่อน ล่วงหน้าหรืออย่างไรหรือว่านิมิตนั้น มาถึงครองมโนทวารของบุคคลผู้ฝันเอง ท่านพระนาคเสน ถวายพระพรวิสัชนาว่าขอถวายพระพร จิตของเขาจะไปค้นหานิมิตนิมิตนั้นเองก็หาไม่ทั้งจะมีใครคนใดคนหนึ่งจะมาบอกแก่เขาก็หาไม่ แต่ทว่านิมิตนั้นนั่นแหละมาถึงครองแห่งจิตของเขานิมิตหมายเอง ขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่ากระจกเงาจะไปค้นหาเงาแม้ที่ไหนไหนเสียเองก็หาไม่ทั้งจะมีใครคนใดคนหนึ่งยกเงาขึ้นสู่กระจก ให้ปรากฏ ในกระจกเงาก็หาไม่ แต่ถ้าว่าเงามาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วก็เข้าถึงครองแห่งกระจก คือไปอยู่หน้ากระจกก็เลยปรากฏอยู่ในกระจกเงา ฉันใดขอถวายพระพรจิตของบุคคลนั้นจะไปค้นหานิมิตนั้นเองก็หาไม่ ทั้งจะมีใครคนใดคนหนึ่งมาบอกแก่เขาก็หาไม่คือจะมีใครมาบอกว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้ขึ้น ก็ไม่ใช่นะ ถ้าหากว่ามีคนมาบอกและเกิดเหตุการณ์ตามนั้น จริงในเวลาต่อมาก็เป็น ความขวัญอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า เทวโตปสังหารโตเทวดาโน้มน้าวใจ ท่านบอกว่าไม่เป็นจริงเพราะว่าหาความแน่นอนไม่ได้บางทีจริงบางทีไม่จริง เทวดาแกล้งก็ได้นะ ขนาดเป็นพระราชา เทวดามาเข้าฝันบอกว่า อีกเจ็ดวัน อ้อ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นที่นับถือของพระราชาเทวดามาเข้าฝันพระรูปนี้ บอกว่าอีกเจ็ดวันพระราชาจะสวรรคต พระเถระรูปนี้ท่านก็ ไปทูลบอกพระราชาทรงทราบพระราชาก็ กลัวต่อมรณะภัยก็จัดการ ถวายทานเป็นการใหญ่ทำเป็นครั้งสุดท้ายนะมอบนั่นมอบนี่ตระเตรียม การให้เรียบร้อยในอันที่จะพร้อมจะตายอย่าให้ ไอ้เรื่องราวต่างๆบ้านเมืองวุ่นวายกำเริบขึ้นอะไรอย่างนี้ ปรากฏว่าครบเจ็ดวันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอาจจะพรุ่งนี้ละมั้ง นะก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลายวันผ่านไป ก็ทรงเกลี้ยวว่าถูกพระหลอก ก็รับสั่งให้จัดการประหารชีวิตพระรูปนี้เสีย บังเอิญเทวดาทราบเรื่องเข้าก็รู้ว่า เรื่องทั้งหมดเป็นเพราะตัว เพราะฉะนั้นบาปจะต้องตกแก่ตัวก็ไม่สบายใจ ก็ไปเฝ้า เข้าฝันพระราชาเองแจ้งเรื่องทั้งหมดให้ทรงทราบ <laughs> เทวดาก็งดโทษประหาร พระราชาก็งดโทษประหารชีวิตพระเถระรูปนั้นไป เพราะฉะนั้นเทวตาเทวโตปัสสังหารโตเป็นของที่ไม่แน่นอน ว่าจะจะ เป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนจิตที่ฝันเห็นนั้นจะทราบหรือไม่ว่าผลอย่างนี้อันเป็นความเกษมก็ตาม เป็นความเป็นภัยก็ตามจะเกิดขึ้นคือจะเป็นความสวัสดี นะหรือว่าไม่สวัสดีเป็นภัยจะเกิดขึ้นไอ้คนฝันจะรู้เอง ไหม ถ้าหากว่าตรงไปตรงมานะก็รู้เองได้แต่บางที่มันเป็นเพียง อย่างภาษาเราเขาทำนองบอกใบ้ นะไม่ต้องมาตีความเอา นะเหมือนอย่างพระโพธิสัตว์เคยเล่าแล้วในคราวที่แล้ว ที่ทรงสุบิน แล้วก็ทรงทราบว่าต่อพระองค์จะสำเร็จอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นแน่แท้ เช่นว่าฝันว่านอนหงาย ศีรษะไปทางข้างอุดรอะไรอย่างนี้อุดร อุตระก็คือโลกุตระนั่นแหละ บรรลุโลกุตระธรรมสำเร็จแน่ๆหรือว่าอะไรอีก เสด็จ ขึ้นภูเขาซึ่งเต็มไปด้วยกองคูด นะหลีกไม่พ้นต้องเหยียบย่ำไปบนกองคูดแต่ปรากฏว่าพวกคูดอุจจาระเหล่านั้นไม่เปื้อนเท้าเลยแม้แต่นิดเดียว แสดงให้ได้เป็นพระอรหันต์ผู้ไม่ติดลาภสักการแน่นอน อย่างนี้เป็นต้นอันนี้มันต้องตีความมานะ อย่างนี้ ของเราแต่ฝันเห็นอย่างนั้นเราก็ต้องเห็นว่ามันไม่ดีสกปรก นะฝันร้าย <laughs> แต่ของท่านเป็นบุพนิมิตโตทีเดียวนะ จะเกิดเหตุการณ์ของจริงขึ้น ยิ่งมีหนอนหมู่หนอน ทะลักมาทางเท้าทั้งสองอย่าง <laughs> ยิ่งน่าเกลียดใหญ่เลยตายขึ้นมาบนตัว หัวดำตายมาบนตัวพระองค์ยั่วเยี้ยไปหมด นั่นแสดงว่าฆราวาส อมหนอนหัวดำก็คือฆราวาสไงไม่ปลงผม <laughs> นะ จะมาถือพระองค์ว่าเป็นสรณะอย่างนี้ อย่างนี้ต้องตีความกัน เพราะฉะนั้นพระนาคเสนท่านจึงได้ ถวายพระพรวิสัชนาว่าขอถวายพระพรจิตนั้นหาทราบไม่ว่า ผลอย่างนี้อันเป็นความเกษมก็ตามเป็นภัยก็ตามจะเกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อนิมิตเกิดขึ้นแล้วเขาก็ไปบอกแก่คนอื่นๆ คนเหล่านั้นก็จะบอกผลจากนิมิตให้เขาฟังนะ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนขอเชิญทำให้ข้าพเจ้าได้มองเห็นเหตุผลเถิด การนี้พระนาคเสนก็ทรงก็ ยกอุปมาขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าเมื่อโรคผิวหนังชนิดปรุเป็นตุ่มดำๆ ขนาดเท่าเมล็ดงาตั้งขึ้นในร่างกาย เพื่อความมีลาภก็ตามเพื่อความเสื่อมลาภก็ตามเอ๊ะมีอย่างนี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตุ่มดำๆที่ขึ้นตามเนื้อตามตัวอย่ารีบไปกำจัดนะ ว่ามันทำให้เราหมดงามอะไรต่ออะไรอาจจะเป็นนิมิตบอกเหตุว่าต่อไปนี้จะมีลาภอะไรอย่างนี้ก็ได้ ไฝอ่าบางทีก็ถึงได้ทำนายไฝกันนะ ขี่แมลงวันไฝ แต่ผมเห็นนะ ไอ้ประสบการณ์ คนเป็นไฝไอ้ที่ริมฝีปากข้างบนนะโอ้เจ้าพระคุณว่าช่างพูดทั้งนั้น นะแต่ไม่ได้หมายความว่าใครไม่มีไฝและไม่ช่างพูด เพียงแต่ว่าคนช่างมีไฝแล้วมักจะพูดจริงๆเลย ที่ปาก หรือว่าพูดมากก่อนก็ไม่รู้พูดมากซะจนไฝขึ้น <laughs> อย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลเนี่ยสับกันหรือเปล่า เพื่อความมีลาภก็ตามเพื่อความเสื่อมลาภก็ตามเพื่อความมียศก็ตามเพื่อความเสื่อมยศก็ตาม เพื่อได้รับคำนินทาก็ตามเพื่อได้รับคำสรรเสริญก็ตามเพื่อได้ความสุขก็ตามเพื่อได้รับความทุกข์ก็ตาม ลาภเสื่อมลาภยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขทุกข์นั่นแหละ โลกธรรม ขอถวายพระพรก็แต่ว่าตุ่มต่ำตุ่มดำๆเหล่านั้นรู้ว่าพวกเราจะทำผลชื่อนี้ให้เกิดขึ้นดังนี้แล้วจึงเกิดขึ้นหรือไร ตุ่มเองมันรู้เลย ว่าถ้าเราเกิดขึ้นตรงนี้บริเวณตรงนี้ของร่างกายคนนี้ก็จะได้ลาภคนนี้ก็จะเสื่อมลาภอย่างนั้นอย่างนี้ เป็นธรรมดาว่าพระเจ้ามิลินจะต้องรับสั่งว่าหาไม่ได้พระคุณเจ้า คือว่าพวกนักทำนายนิมิตเห็นตุ่มดำๆในโอกาสที่เกิดขึ้นแล้วก็พยากรณ์ กันไปว่าจะเกิดผลอย่างนี้ขึ้น ทำนาย นิมิต แสดงไอ้วิชานี้เขามีกันแต่ไหนแต่ไรนะ สำหรับ พระโพธิสัตว์เห็นไหมครับ ตอนประสูติใหม่ๆพวกพราหมณ์ ดาบส ล้วนแต่มีความรู้ในเรื่องทำนาย เห็นปั๊บรู้เลยนี่เป็นมหาบุรุษ เพราะประกอบพร้อมด้วยลักษณะมหาบุรุษครบทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็น่าจะ ดูถูกไม่ได้นะหมิ่นไม่ได้ แล้วก็สำหรับบุคคลอื่น นะก็มี ลักษณะเกี่ยวกับเรื่องอื่นไปไม่เกี่ยวกับลักษณะของมหาบุรุษ ลักษณะ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายจะเป็นร่องรอยผิวหนังก็ตามตุ่ม ไฝอะไรต่างๆก็ตาม มันก็น่าจะมี ส่วนเกี่ยวกับบอก ไปอะไรบอกผลที่จะเกิดขึ้นในการต่อไปได้ ทำนอง ลักษณะมหาบุรุษ พระเจ้ามิลินหามิได้พระคุณเจ้าคือนัก พวกนักทำนายนิมิตเห็นตุ่มดำๆในโอกาสที่เกิดขึ้นแล้วก็พยากรณ์กันไปว่าจะเกิดผลอย่างนี้ขึ้น พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น จิตที่ฝันเห็นนั้นหาทราบไม่ว่าผลอย่างนี้อันเป็นความเกษมก็ตาม เป็นภัยก็ตามจะเกิดขึ้น เกษมก็หมายความดี ภัยนั่นก็หมายความว่าร้ายก็เท่านั้น แต่ว่าเมื่อนิมิตเกิดขึ้นแล้วเขาก็ไปบอกแก่คนอื่นๆ คนเหล่านั้นก็จะบอกผลที่เกิดขึ้นจากนิมิตนั้นให้เขาฟัง คนเหล่านั้นก็คือคนที่รู้จัก ลักษณะนิมิต รู้จักจะทำนายได้ มีวิชาในทางนี้ พระเจ้ามิลินพระคุณเจ้านาคเสนผู้ใดฝันผู้นั้นย่อมฝันขณะกำลังหลับหรือว่าขณะกำลังตื่นเล่า พระนาคเสนขอถวายพระพรผู้ที่ฝันนั้นไม่ได้ฝันขณะกำลังหลับ กำลังหลับก็หมายความว่าจิตไม่ขึ้นวิถี เป็นภวังค์เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปติดต่อกันไป แต่เวลาเราพูดว่าเมื่อคืนเราหลับ ตั้งหกชั่วโมงแปดชั่วโมงนั่นพูดรวมกันไปทั้งฝันทั้งไม่ฝัน ทั้งขึ้นวิถีทั้งไม่ขึ้นวิถีเอาเป็นว่าส่วนมากไม่ขึ้นวิถีก็บอกว่าหลับ แต่ถ้าหากว่าขึ้นวิถีมากเกินไปเราก็บอกกับคนอื่นว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ พอถ้าขึ้นวิถีมากมันก็มารับรู้อารมณ์ข้างนอกตามปกติ แต่ถ้าหากว่าฝันนะนะเป็นอันว่า เวลานั้น ขึ้นวิถี แต่เป็นการขึ้นวิถีที่สลับกับภวังค์ มากมายอันนี้เกริ่นซะก่อน คนฝันน่ะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องพอจิตหยั่งลงสู่นิทราคือความหลับ มีภวังค์เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปสืบต่อกันไป อย่าสบตาที่มันเขิน <laughs> นานจ้ะแล้วก็ขึ้นวิถีสักทีนึงนะ ขึ้นวิถีนิดเดียวนะครับและตกภวังค์ซะอีกมากมาย และค่อยขึ้นวิถีอีก นี่แหละไอ้ตอนขึ้นวิถีนิดนี่แหละ นะจะเป็น จะอะไรนะฝันเห็นนั่นเห็นนี่ได้ยินนั่นได้ยินนี่เจ้าตัวจะรู้สึกว่ามันเป็นความจริง ทั้งๆที่ไม่ได้จริงอะไร เพราะฉะนั้นคนที่ถูกสะกดจิต ก็ทำนองเดียวกันเห็นไหม เขาให้สลึมสลือเหมือนจะหลับ เหมือนจะหลับ แล้วก็บอกไปสั่งไปอะไรไป นะประสาทหูพอได้ยินอยู่บ้าง ขึ้นวิถีมาได้ยินอยู่บ้างแล้วก็ตกภวังค์นาแล้วก็ขึ้นมาวิถีได้ยินต่อไปอีก ก็กลายเป็นเหมือนกับว่าจริง เป็นอย่างนี้ โดยเหตุนี้คนที่ไปไปปฏิบัติแบบสะกดจิต ตัวเอง มาเล่าเป็นตุเป็นตะว่าเห็นนั่นเห็นนี่ เวลาปฏิบัติจะมีลักษณะสะกดจิตเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาสะกดนั่นแหละเวลาคนเขาสะกดจิตกันเห็นไหมก็จะแกว่งรูปตุ้ม หรือว่าบางทีก็ เคาะให้ฟังเสียงเบาๆไปเรื่อยอย่างนี้เป็นต้น ให้จิตเคลิ้มอยู่กับอารมณ์เบาๆบางๆเหล่านี้ แล้วค่อย สะกด วิธีการก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้ แทนที่จะมีคนอื่นสะกดก็สะกดตัวเอง ทำยังไงทราบไหม นี่มาอยู่กับลมหายใจ แทนที่จะเป็นลูกตุ้มก็เป็นลมหายใจเข้าหายใจออก หรือไม่ก็ไอ้บองยุบที่สะดือ นะยุบหนอพองหนอสะกดจิตตัวเองดีนะ หรือไม่ก็นับรูปประคำ ทีนี้ในจิตสำนึกของตัวตัวเองอยากจะรู้อะไรเห็นอะไร เคลิ้มไปมันก็ทึกทักให้เห็นได้ไม่ต้องมีใครสั่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ยึดมั่นเลยคราวนี้ว่าฉันรู้ฉันเห็นด้วยตัวของฉันเอง เป็นบ้าไปเพราะการนี้ก็มีอีกเพราะเที่ยวไปเห็นเปรตเห็นอะไรที่มันน่ากลัว เพราะจิตฝักใฝ่ในเรื่อง นรกอบายภูมิอยู่แล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ว่าต่อ ตกลงว่าผู้ที่ฝันนะนั้นนะมิได้ฝันขณะกำลังหลับทั้งมิได้ฝันขณะกำลังตื่น คือลงภวังค์เต็มที่นั้นก็ไม่ฝัน ตื่นเต็มที่คือขึ้นวิถีจิตเต็มที่นั้นก็ไม่ฝัน แต่ทว่าย่อมฝันในระหว่างที่มีความโงกง่วงก้าวลง ยังไม่จดถึงภวังค์นี่ไง โงกง่วงง่วงจะ ตกนะทำท่าจะตก ถึงภวังค์ เวลานี้นะบางท่านก็อาจจะฝัน <laughs> ขอถวายพระพรจิตของผู้มีความโงกง่วงเพิ่มพูนย่อมมีอันถึงภวังค์ ถ้าหากว่าถึงภวังค์นะจิตที่ถึงภวังค์ย่อมไม่เป็นไปโดยเป็นวิถีจิตนั่นแหละ จิตที่ไม่เป็นไปย่อมไม่รู้สุขและทุกข์ บุคคลผู้มีจิตไม่รู้สุขและทุกข์ย่อมหาความฝันไม่ได้ พอถึงภวังค์และไม่มีหรอกความฝันความฝันไม่ปรากฏ เพราะว่าฝันเนี่ยเป็นวิถีจิตทางมโนทวาร ภวังค์เป็นไปอาศัยทวารอะไร ภวังค์ ภวังค์อ่ะอ่า คุณพิสมัยครับภวังค์เป็นไปอาศัยทวารอะไร อ่า ใครอีกสักคนรับรอง ภวังค์ไม่อาศัยทวารเป็นไป จิตถ้าอาศัยทวารเป็นไป ต้องนับว่าเป็นวิถีจิต ทวารมีหกวิถีจิตก็เลยมีหกมีจักขุทวารวิถีเป็นต้น ภวังคจิตเขาเรียกว่า ทวาระวินิมุตตจิตแปลว่าจิตที่พ้นทวาร เดี๋ยวไล่ไปเรียนปริเฉทสามใหม่ <laughs> หรือว่าจะเรียกว่าวิถีวิมุตตจิตจิตพ้นวิถีก็ได้ ชื่อของภวังค์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไปตอบว่าภวังค์ เป็นไปอาศัยมโนทวาร ถ้าหากว่าเราเห็นว่าไม่ได้เห็น เอาตาไปดูเอาหูไปฟังเป็นต้นก็เป็นอันว่า ชื่อว่าเป็นไปอาศัยมโนทวารทั้งนั้นไอ้คำว่าทวารก็หมดความหมายไปเลย เพราะคำว่าทวารแปลว่าช่องทางแห่งความเป็นไปของวิถีจิตนี่ ถ้าหากว่าจิตเป็นไปโดยเป็นวิถีนะ เขาจึงจะฝันเห็นได้ในคราวที่ความโงกง่วงครอบงำใกล้จะจดถึงภวังค์ แต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องฝัน เพียงแต่ว่าฝันเกิดได้ตอนนี้ นะ ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่า ในที่มืดมิดไม่มีความสว่าง เดี๋ยวก่อนนะอยากจะถามนะว่าใครเป็นคนที่ไม่ฝันเลย พระอรหันต์ถูกพระอรหันต์เนี่ยไม่ฝันเลย เพราะว่า ฝันเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ที่ยังวิปมีวิปลาสเท่านั้น พระอรหันต์ตัดวิปลาสได้แล้วท่านจึงไม่ฝัน ขอถวายพระพรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอุปมายังไม่พูดเลย ขอถวายพระพรมหาบพิตรเปรียบเหมือนว่าในที่มืดมิด ไม่มีความสว่าง เงาย่อมไม่ปรากฏในกระจกเงา ต้องอาศัยความสว่างจึงจะ เงาจึงปรากฏในกระจกเงาแม้ว่าสะอาดดีคือกระจกเงาขัดสะอาดดียังไงก็ไม่ปรากฏเงา ข้อนี้ฉันใด เมื่อจิตมีความโงกง่วงเพิ่มพูนถึงภวังค์แล้วแม้ดำรงอยู่ในสรีระก็จะมีแต่จิตที่ไม่เป็นไปโดยเป็นวิถี ในจิตที่ไม่เป็นไป ย่อมหาความฝันไม่ได้ คำว่าไม่เป็นไปในที่นี้ต้องเหน็บเอาเองว่าไม่เป็นไปโดยความเป็นวิถี คือเป็นแต่ภวังค์ ย่อมหาความฝันไม่ได้ฉันนั้น ขอถวายพระพรพึงเห็นสรีระว่าเป็นดุจกระจกเงา พึงเห็นความโงกง่วงว่าเป็นดุจความมืด พึงเห็นจิตเป็นดุจความสว่าง ฉะนั้นเถิด เทียบกันลำบากว่าความจริงมันเป็นยังไง ผ่านไปก่อนก็แล้วกัน ขอถวายพระพรอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนว่าแสงสว่างแห่งพระอาทิตย์ ที่ถูกเมฆหมอกครอบปกคลุม ย่อมไม่ปรากฏ รัศ รัศมีแห่งพระอาทิตย์มีอยู่เทียวแหละก็ไม่เป็นไป เพราะว่าหมอก เมฆหมอกปกคลุมสมุทรเมื่อรัศมีแห่งพระอาทิตย์ไม่เป็นไปความสว่างก็เกิดไม่ได้ฉันใด จิตของบุคคลผู้มีความโงกง่วงเพิ่มพูนย่อมมีอันถึงภวังค์ คือง่วง